อ่าสวัสดีครับ ผม เอ ห้าแปด Vintage ครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาแนะนำเสื้อให้ดูนะครับ Nine Inch Nails ครับผม นี่ สวยมากๆ Aerosmith ครับ นี่ หลังทัวร์ไซส์สวยนะครับตัวนี้ อ่ะ เม เทริกา นี่เขาเรียกว่าอะไรนะจัสตินปะ
ใช่จะติน
นี่ครับ
ป้ายแมทนะครับ
นี่ปึ๊บ ต่อไปด้วย Nine Inch Nails ครับผม Travis Scott ครับ นะฮะ ใครหาประมาณนี้อยู่ทักได้เลยนะครับ มีตลอดนะครับ ก็ นี่ปีเกิดปีตายครับ ของเนวาน่าครับ นี่ใบ certificate ใช่ไหม อีกอันหนึ่งครับผม นี่ชุดนี้ Foo Fighters Dinosaur Nirvana ครับ นี่คิดดู
หลายคู่เลย
โอ้โห ชุดนี้บอกได้เลย เอาไปแบบว่าคู่กันแล้วลองจะเดือดมาก นี่ สาม ดี ก็มี นี่อากิระครับ ตัวนี้สภาพสวยจัดๆเลย ลองไปดูย้อนคลิปที่ดูดูดูนะครับ นี่ เอ ซี ดี ซี ครับ Baby Dance Guns N' Roses Nirvana สนใจประมาณนี้ยังไงทักมาได้นะครับ ตอนนี้โซเอาหมดแล้ว ยังไงตัวอื่นๆ ก็ยังเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ สินค้าเข้าทุกอาทิตย์แหละติดจริงๆก็เข้าทุกวันแหละ ยังไงก็มันก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป สนใจยังไง ทักซื้อทักขายเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วยังไงก็ค่อยคุยกันอีกทีกันครั้งหน้านะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ